สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่กันอีกแล้วนะคะลูก ก่อนจะเข้าสู่การเรียนนะคะ เรามาเฉลยการบ้านที่ได้มอบหมายให้นักเรียนทำในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์หน้า สองร้อยยี่สิบแปด ในวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันก่อนนะคะลูก เราจะทำกันในข้อหนึ่งใหญ่คือบอกชื่อเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมแต่ละรูปนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วเปิดสมุดการบ้านแล้วดูเฉลยพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่โจทย์กำหนดมาให้คือ ง จ ช ช รูปนี้นะคะ เส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมก็คือ ส่วนของเส้นตรง ง ช เราใช้การเขียนสัญลักษณ์นะคะ แทนการเขียนคำว่าส่วนของเส้นตรงได้นะคะลูก ข้อสอง รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่กำหนดให้คือ บ พ ผ ป เส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้คือ ส่วนของเส้นตรง พ ป ส่วนข้อที่สามนะคะ จะต่างจากข้อหนึ่งและข้อสองคือ นักเรียนจะสังเกตว่าเขาจะมีส่วนของเส้นตรงเพิ่มมาอีกหนึ่งเส้น ดังนั้นนะคะในข้อนี้คำตอบเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้คือ ส่วนของเส้นตรง สส และส่วนของเส้นตรง ทน ข้อสี่นะคะ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่กำหนดให้คือ ง ย ว ล เส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้ก็คือ ส่วนของเส้นตรง วง และส่วนของเส้นตรง ยล ส่วนข้อที่ห้า นักเรียนจะสังเกตว่าเราจะเห็นว่ามีเส้นส่วนของเส้นตรงเพิ่มขึ้นมาอีกสองเส้น เราก็ต้องมาพิจารณาก่อนว่าส่วนของเส้นตรงเส้นใดที่ไม่ใช่เส้นทแยงมุมของรูป เริ่มกันที่เส้นแรกนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นเลยชัดเจนก็คือส่วนของเส้นตรงมรนะคะ ไม่ใช่เส้นทแยงมุม ส่วนเส้นที่สองนะคะ ก็คือส่วนของเส้นตรงพย ก็ไม่ใช่เส้นทแยงมุมของรูปอีกเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะคำตอบของข้อนี้เส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมก็คือ ส่วนของเส้นตรงของอ และส่วนของเส้นตรงกค ข้อสุดท้ายเช่นเดียวกันกับข้อห้านะคะ พิจารณาส่วนของเส้นตรงที่ไม่ใช่เส้นทแยงมุมออกไปก่อนนะคะ นั่นก็คือส่วนของเส้นตรงของอ และส่วนของเส้นตรงกคนะคะ เราไม่ใช่เส้นทแยงมุมของรูป ดังนั้นในข้อนี้เส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมคือ ส่วนของเส้นตรงผอนอและส่วนของเส้นตรงพอต่อ จากที่เราเฉลยการบ้านผ่านไปเมื่อสักครู่ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ในหน้า สองร้อยยี่สิบแปด แล้วเรามาตอบคำถามในข้อสองใหญ่พร้อมๆกัน ข้อหนึ่ง รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีเส้นทแยงมุมกี่เส้น เมื่อสักครู่คุณครูได้อธิบายไปแล้วนะคะ ว่าเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยม ไม่ว่าจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส หรือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะมีเส้นทแยงมุมได้กี่เส้น ตอบได้ไหมคะลูกข้อหนึ่ง มาเฉลยพร้อมๆกันนะคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีเส้นทแยงมุมสองเส้น ข้อสอง เส้นทแยงมุมทุกเส้นของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวเท่ากันหรือไม่ เส้นทแยงมุมทุกเส้นของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะยาวเท่ากัน ข้อสาม รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีเส้นทแยงมุมกี่เส้น รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะมีเส้นทแยงมุมสองเส้น สี่นะคะ เส้นทแยงมุมทุกเส้นของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวเท่ากันหรือไม่ เส้นทแยงมุมทุกเส้นของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะยาวเท่ากัน ก่อนจะเข้าสู่การเรียนในวันนี้นะคะ เรามาทบทวนเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกันก่อน รูปสี่เหลี่ยมคือรูปปิดที่มีด้านสี่ด้าน มีมุมภายในสี่มุม และมีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก เราจึงเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งจำแนกได้สองชนิดนะคะ ชนิดแรกนั่นก็คือ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน คำว่าด้านทุกด้านยาวเท่ากันหมายถึงอะไรนักเรียนยังจำได้ไหมคะลูก ถ้านักเรียนวัดความยาวด้านใดด้านหนึ่ง สมมุติว่านะคะยาวห้าเซนติเมตร ทุกด้านของรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้ก็จะต้องยาวห้าเซนติเมตรเท่ากัน มาดูชนิดที่สองนะคะ นั่นก็คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านตรงข้ามยาวเท่ากันนะคะ แต่ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากัน ด้านที่ยาวกว่าเรียกว่าด้านยาว ด้านที่สั้นกว่าเรียกว่าด้านกว้าง ทั้งรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสและรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจัดเป็นรูปเรขาคณิตสองมิติ ซึ่งเราสามารถมองเห็นได้สองด้าน คือด้านกว้างและด้านยาว สำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีรูปหนังสือนะคะ มีรูปมือคน มีนิ้วชี้นะคะ ชี้ไปที่จุด ยอดมุมของหนังสือ เราจะใช้นิ้วมือเนี่ยวนไปตามขอบหนังสือเล่มนี้จนครบรอบ คือวนจนถึงจุดเริ่มต้นนั่นเองนะคะ ความยาวทั้งหมดของด้านทั้งสี่ด้านของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เราเรียกว่าความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก การหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก จะหาได้โดยบวกความยาวทุกด้านของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั้น เพื่อให้นักเรียนนะคะเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้น คุณครูมีตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะคะลูก เริ่มจากตัวอย่างที่หนึ่ง จากรูปนะคะ เราจะมีด้านยาวนะคะ คือหกเซนติเมตร มีด้านกว้างคือสามเซนติเมตร เราจะมาหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้กันนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยนำความยาวนะคะ และความกว้างทุกด้าน มาบวกกันนะคะ นั่นก็คือหกบวกสามบวกหกและบวกสาม คำตอบที่ได้คือจะมีความยาวรอบรูปสิบแปดเซนติเมตร เนื่องจากด้านตรงข้ามของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวเท่ากัน ดังนั้นอาจจะหาความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า โดยนำความยาวและความกว้างคูณด้วยสอง ได้ผลลัพธ์มารวมกันเป็นดังนี้นะคะ ในวงเล็บสองคูณสาม สองมาจากสองด้านนะคะ คูณด้วยสามคือความกว้างของรูป สองคูณสามได้คำตอบเป็นหก มาบวกด้วยในวงเล็บสองคูณหก สองคือสองด้านคูณด้วยหกคือความยาวของรูป สองคูณหกได้เท่ากับสิบสอง นะคะ หก บวกสิบสองได้คำตอบเป็นสิบแปดเซนติเมตร หรือนำความยาวของด้านกว้างกับด้านยาวมารวมกันแล้วคูณด้วยสองจะได้ดังนี้ สองคูณด้วยในวงเล็บสามบวกหก สามบวกหกเป็นเก้านะคะ แล้วกลับมาคูณด้วยสองจะได้คำตอบเท่ากับสิบแปดเซนติเมตร ต่อกันที่ตัวอย่างที่สองนะคะ จากรูปที่กำหนดให้นักเรียนจะสังเกตว่าจะมีด้านกว้างและด้านยาวทำไมกันคะลูกเท่ากันนะคะ ซึ่งด้านทุกด้านยาวเท่ากัน รูปนี้จึงเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เรามาหาความยาวรอบรูปกันนะคะ นำทุกด้านมารวมกันนะคะ นั่นก็คือสามบวกสามบวกสามบวกสามจะได้คำตอบเท่ากับสิบสองเซนติเมตร เนื่องจากด้านทั้งสี่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวเท่ากัน ดังนั้นอาจจะหาความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสโดยความยาวของด้านคูณด้วยสี่ เป็นดังนี้นะคะ สามคือความยาวของแต่ละด้านใช่ไหมคะเรามีสี่ด้านจึงนำไปคูณกัน สามคูณสี่เท่ากับสิบสองเซนติเมตรค่ะ เพื่อให้นักเรียนนะคะเข้าใจได้มากยิ่งยิ่งขึ้นนะคะลูกคุณครูก็เลยจำแนกออกมาให้ใหม่นะคะเป็นการหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าโดยคุณครูจะมีตัวอย่างเพิ่มเติมให้นะคะมาดูกันที่รูปที่หนึ่ง จากรูปนะคะนักเรียนจะเห็นว่าเรากำหนดความยาวของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าและความกว้างของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาให้เรียบร้อยเลยนะคะลูก ดูนะคะความยาวคือ มีความยาวด้านละสามเซนติเมตรด้านตรงข้ามของความยาวก็ต้องยาวสามเซนติเมตรเช่นเดียวกัน ส่วนด้านที่อยู่ติดกันก็คือด้านกว้างยาวสองเซนติเมตรนะคะให้เรานำความยาวของทุกด้านมารวมกันซึ่งจะได้เป็นสามบวกสองบวกสามบวกสองจะได้คำตอบเท่ากับสิบดังนั้นนะคะความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปที่หนึ่งมีความยาวเท่ากับสิบเซนติเมตรมาดูกันต่อที่รูปที่สองนะคะ กำหนดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาให้นะคะแต่ในรูปนี้ลักษณะการวางรูปแบบจะเป็นในแนวตั้งนะคะ นักเรียนดูนะคะความยาวก็คือยาวด้านละสองเซนติเมตรส่วนด้านกว้างก็คือหนึ่งเซนติเมตรเราก็นำความยาวของทุกด้านมารวมกันนั่นก็คือหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกสองจะได้คำตอบเท่ากับหกดังนั้นนะคะความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปที่สองจะมีความยาวเท่ากับหกเซนติเมตร ต่อกันที่ตัวอย่างที่สามนะคะรูปที่สาม ดูนะคะความยาวของแต่ละด้าน เรานำความยาวของแต่ละด้านมาบวกกันจะได้ดังนี้นะคะห้าบวกสามบวกห้าบวกสามคำตอบเท่ากับสิบหกดังนั้นในรูปที่สามจะมีความยาวรอบรูปเท่ากับสิบหกเซนติเมตร ต่อไปเป็นการหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปที่หนึ่ง นะคะจะสังเกตว่าจากรูปสี่เหลี่ยมที่กำหนดมาให้ความยาวของทุกด้านจะยาวเท่ากัน ดังนั้นนะคะเราจึงนำความยาวของทุกด้านมาบวกกัน นั่นก็คือสองบวกสองบวกสองบวกสองได้คำตอบเท่ากับแปด ความยาวรอบรูปของรูปที่หนึ่งจึงเป็นแปดเซนติเมตร ดูรูปที่สองนะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่ามีความยาวของทุกด้านเท่ากัน เราจึงนำความยาวของทุกด้านมารวมกัน นั่นก็คือ สามบวกสามบวกสามบวกสาม ได้คำตอบเท่ากับ สิบสอง ความยาวรอบรูปของรูปที่สองจึงเท่ากับ สิบสอง เซนติเมตร ต่อกันที่รูปที่สาม กำหนดความยาวของแต่ละด้านมาให้ นั่นก็คือแต่ละด้านยาว ห้า เซนติเมตร นำความยาวของทุกด้านมารวมกัน ห้าบวกห้าบวกห้าบวกห้า ได้คำตอบเท่ากับ ยี่สิบ ความยาวรอบรูปจึงเท่ากับ ยี่สิบ เซนติเมตร เรามาทำแบบทดสอบนะคะ การหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกัน พร้อมกันหรือยังคะ เรามาหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากพร้อมๆกัน จากรูปนะคะที่คุณครูกำหนดมาให้ นักเรียนสังเกตให้ดีนะคะลูก เขาไม่ได้กำหนดความยาวหรือความกว้างของรูปมาให้ นักเรียนลำดับแรกก่อนจะหาความยาวรอบรูป เราต้องรู้ก่อนว่าแต่ละรูปนั้นมีความยาวหรือความกว้างเป็นเท่าไหร่ แต่ในโจทย์ที่กำหนดมาให้นี้นะคะ ระบุมาว่า ในหนึ่งช่องเนี่ยจะยาวเท่ากับหนึ่งเซนติเมตร เราก็ลองมาหาความยาวกันก่อนเลยนะคะ เรามีทั้งหมดกี่ช่องคะลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ดังนั้นนะคะ ความยาวของรูปนี้เท่ากับ หก เซนติเมตร ส่วนความกว้างนะคะ มีสองช่อง นั่นก็คือ กว้าง สอง เซนติเมตร การหาความยาวรอบรูป วิธีการคือนำทุกด้านมารวมกัน ซึ่งก็จะได้เป็น หก บวก สอง บวก หก บวก สอง ความยาวรอบรูปของรูปที่หนึ่งจึงเท่ากับ สิบหก เซนติเมตรนั่นเอง ต่อกันที่ข้อที่สองค่ะ หาความยาวของแต่ละด้านก่อน จากรูปจะสังเกตว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน เราก็มาดูสิคะว่าในรูปที่สองมีกี่ช่องคะลูก หนึ่ง สอง สาม เราจะมีความยาวด้านละ สาม เซนติเมตรทั้งสี่ด้าน เราก็นำทั้งสี่ด้านมารวมกันก็คือ สาม บวก สาม บวก สาม บวก สาม หรือจะเป็น สาม คูณ สี่ ดังนั้นความยาวรอบรูปของรูปที่สองเท่ากับ สิบสอง เซนติเมตร ข้อที่สามนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะคะ ในรูปนี้มีความยาวคือ สาม เซนติเมตร มีความกว้างคือ สอง เซนติเมตร นำความยาวของแต่ละด้านมาบวกกัน ก็จะได้เป็น สาม บวก สอง บวก สาม บวก สอง รูปที่สามจึงมีความยาวรอบรูปเท่ากับ สิบ เซนติเมตร ต่อกันที่ข้อที่สี่ ดูนะคะในรูปนี้ เรามาหาความยาวของรูปกันก่อน เรามีอยู่กี่ช่องคะลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เรามีความยาว แปด เซนติเมตร ส่วนความกว้างคือ หนึ่ง เซนติเมตร นำความยาวของทุกด้านมาบวกกัน นั่นก็คือ แปด บวก หนึ่ง บวก แปด บวก หนึ่ง คำตอบที่ได้คือ มีความยาวรอบรูป สิบแปด เซนติเมตร ข้อสุดท้ายนะคะ หาความยาวของรูปกันก่อน ในความยาวคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะมีความยาว สี่ เซนติเมตร ส่วนด้านกว้างคือ สอง เซนติเมตร นำความยาวทุกด้านมารวมกันก็คือ สี่ บวก สอง บวก สี่ บวก สอง จะมีความยาวรอบรูปเท่ากับ สิบสอง เซนติเมตร หลังจากจบการเรียนการสอนนะคะ เราก็จะต้องมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำเป็นการบ้าน ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ หน้า สองร้อยสามสิบสอง ในข้อหนึ่งใหญ่ ทำสี่ข้อนะคะลูก ดูตัวอย่างพร้อมๆกันค่ะ อันดับแรกนะคะ นักเรียนต้องวาดรูปลำดับที่สองก็คือนักเรียนต้องวัดความยาวของแต่ละด้าน จากภาพนักเรียนจะสังเกตว่าเรามีด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน ส่วนด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากัน ดังนั้นรูปนี้จึงเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เรามาวัดความยาวของด้านยาวกันก่อนนะคะ ซึ่งคุณครูวัดมาแล้วจะได้เท่ากับ เก้า เซนติเมตรนะคะ ส่วนในด้านกว้าง คุณครูก็วัดได้เท่ากับ สาม เซนติเมตร เราก็มาคิดนะคะ ในส่วนของวิธีคิดนักเรียนไม่ต้องเขียนนะลูก ให้นักเรียนไปคิดในกระดาษทดเลขนะคะ วิธีคิดก็คือนำความยาวของทุกด้านมารวมกัน ก็คือ เก้า บวก สาม บวก เก้า บวก สาม คำตอบเท่ากับ ยี่สิบสี่ เซนติเมตร เวลาตอบให้นักเรียนตอบด้วยว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้มีความยาวรอบรูป ยี่สิบสี่ เซนติเมตร ก่อนจบการเรียนการสอนในวันนี้นะคะ ครูขอให้นักเรียน รักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็ทำการบ้านส่งคุณครูที่ได้รับมอบหมายกันทุกๆคน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะลูก